สวัสดีค่ะร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้ดาวก็พามาชมนะคะ ทุเรียนนะคะไซส์เข่งเบอร์4นะคะ ชุดนี้ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะ แบบเข่ง ปีนี้นะคะดาวยังไม่ได้โพสต์คลิปแบบทุเรียนเข่งเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ทุเรียนเข่งสายพันธุ์หมอนทองนนท์นะคะ ก็จะเป็นคลิปแรกนะคะที่เอามาโพสต์นะคะ ปีนี้ยังไม่ได้โพสต์แบบทุเรียนเข่งจริง ๆ จังๆเลยนะคะ ชุดนี้ก็จะมาลดโปรด้วยนะคะ ลดโปรราคาพิเศษเลยนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนนท์นะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองเขียวนะคะ เปลือกบาง ลูกกลม ลูกโตนะคะ อร่อยมากนะคะ หมอนทองเขียวเนื้อจะเหลืองเข้มมากเลย เป็นหมอนทองนนท์นะคะ หมอนทองนนท์สายพันธุ์หมอนทองเขียวนะคะ ไม่ใช่หมอนทองควายนะคะ หมอนทองควายที่นี่จะไม่ผลิตเลยนะคะ เพราะว่าเปลือกจะหนาลูกจะโตนะคะ ชุดนี้นะคะ ทุเรียนที่นี่ก็จะเป็นหมอนทองเขียวทั้งนั้นเลย หมอนทองนนท์นะคะ หมอนทองนนท์หมอนทองเขียวทั้งนั้นเลย เปลือกบางลูกกลมนะคะ ลูกจะสวยมากนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจปลูกทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนนท์นะคะ วันนี้ดาวก็จะมาลดโปร ราคาพิเศษนะคะ พิเศษสุดเลยนะคะ ลูกค้าดูลำต้นโคนต้นก่อนนะคะ เข่งเบอร์4นะคะ ชุดนี้ไม่ใช่เข่งเบอร์6นะคะ วันนี้นะคะ ดาวมาลดโปรพิเศษให้ลูกค้าเลยนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะ หมอนทองนนท์ ลดแบบพิเศษเลยนะคะ ชุดนี้เข่งละ500 บาทนะคะ เป็นเข่งเบอร์4ปกตินะคะ เข่งเบอร์4จะอยู่ที่ 1,000 ถึง 1,500 บาทนะคะ ถ้าเข่งเบอร์6หมอนทองนนท์เข่งเบอร์6เนี่ยราคาจะอยู่ที่500 บาทนะคะ เข่งเบอร์4จะโตกว่าเบอร์6เยอะนะคะ ชุดนี้ราคาปกติ 1,000 ถึง 1,500 บาทนะคะ แต่วันนี้ เราไม่ขายนะคะ เข่งละ 1,500 บาทเราไม่ขายนะคะ เราขายกันที่เข่งละ 500 บาทนะคะ ชุดนี้ไม้สวยมากลำต้นโตมากนะคะโคนต้นอวบแข็งแรงแบบนี้เลยนะคะ นี่ลูกค้าดูนะคะเนี่ยโคนต้นแบบอวบมากเลยโตมากเลยนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนนท์นะคะ ปลูกเป็นสวนทุเรียนเลยนะคะ ชุดนี้ไซส์ความสูงอยู่ที่1เมตร8ขึ้นไปนะคะ จนถึง2เมตร2เมตรกว่าเลยนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนนท์นะคะ เข่งเบอร์4ลดโปรราคาพิเศษเข่งละ500 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้นะคะมีจำนวนทั้งหมดอยู่ที่400 เข่งเท่านั้นนะคะ ที่เอามาลดโปรคือ400 เข่ง หมอนทองเข่งเบอร์4เข่งละ500 บาทนะคะจำนวน400 เข่งนะคะ ลดโปรโมชั่นราคาพิเศษเข่งละ500 บาท จากราคาปกติอยู่ที่ 1,500 บาท ชุดนี้ไซส์ความสูง1เมตร8ขึ้นไปเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ แต่วันนี้นะคะไม่ขายนะคะ ขายแค่ 500 บาท ขายลดโปรเท่าเข่งเบอร์ 6 เข่งละ 500 บาทเลย ขายราคาเท่าเข่งเล็กสุดเบอร์ 6 เข่งละ 500 บาท แต่ต้นทุเรียนนะคะ ไซส์กลางเข่งกลางเบอร์ 4 ไซส์ความสูงอยู่ที่1เมตร8ขึ้นไปนะคะ ส่วนมากจะ2เมตรขึ้นไปดังนั้นเลยนะคะไซส์จะเท่ากันหมดเลยลูกค้าดูนะคะ ปลายยอดนะคะ ไม้สวยมากชุดนี้เป็นไม้ที่เราเลี้ยงกลางแดดตลอด แต่เอามาอยู่ที่นี่ที่สาขาบ้านตาขุนต้องเอามาไว้ในสเลนแบบนี้ เพราะว่าด้านนอกจะไม่มีหัวสปริงเกอร์นะคะ ทีนี้รดน้ำก็จะลำบาก ก็เลยต้องเอามาไว้ในนี้แล้วก็ มาลดโปรให้ลูกค้านะคะ ราคาพิเศษนะคะ ชุดนี้นะคะลดโปรราคาพิเศษ จำนวน 400 เข่งเท่านั้นนะคะ จริงๆไม้เรามีเยอะนะคะ เข่งเบอร์ 4 หมอนทองนนท์ชุดนี้มีเยอะกระโดงทั้งหมดสวยมาก แล้วก็มีเยอะด้วยนะคะ แต่ มาจัดโปรลดโปรโมชั่นจากราคา 1,500 บาท 1,000 บาท ลดมาเหลือแค่ 500 บาทเท่านั้นนะคะจำนวน 400 เข่งนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ เข่งเบอร์ 4 นะคะ ไซส์ความสูง1เมตร8ขึ้นไปนะคะเนี่ยไม้เป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยมากลำต้นแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมปลูกเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ เข่งละ 500 บาท เข่งเบอร์ 4 หมอนทองนนท์นะคะ ชุดนี้เราจะจัดส่งแบบรถกระบะรั้วนะคะ จะส่งแบบรถกระบะรั้วนะคะ ชุดนี้เราจะไม่ส่งแบบกล่องนะคะแพ็คลงกล่องไม่ได้ 2 เม็ดขึ้นนะคะ ถ้าส่งแบบเหมากล่องไปรษณีย์นะคะได้ ถ้าลูกค้าแบบสั่งซื้อ 1 กล่องแบบนี้ 1 กล่องจะใส่ได้อยู่ที่ 6 เข่งนะคะ 1-6 เข่งเท่านั้นนะคะ ถ้าเข่งเบอร์ 6 จะใส่ได้อยู่ที่ 12 เข่ง 1-12 เข่ง แต่ชุดนี้จะเป็นเข่งเบอร์ 4 ไม้ 2 เม็ดขึ้นแล้วนะคะ ก็จะใส่ได้แค่ 6 เข่งเท่านั้นนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนนท์นะคะ เข่งละ 500 บาท เข่งเบอร์ 4 นะคะ จัดส่งแบบเหมากล่องไปรษณีย์รถกระบะรั้ว รถ 6 ล้อ รถ 10 ล้อนะคะ แต่เราจะเอามาลดโปรกันแค่ 400 เข่งเท่านั้นนะคะ รถ 6 ล้อนะคะ จะใส่ได้อยู่ที่ 400 เข่งนะคะ รถกระบะรั้วนะคะ ชุดนี้ใส่ได้อยู่ที่ 100 เข่งนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ บริการจะส่งทั่วไทยนะคะ ค่าส่งแต่ละจังหวัดจะไม่เท่ากันนะคะ ค่าส่งแต่ละจังหวัดภาคกลางภาคเหนือภาคอีสาน ค่าส่งจะไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเป็นรถกระบะรั้วนะคะ เราก็จะส่งแบบรถคิวรถ6ล้อก็เหมือนกันนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ชุดโปรโมชั่นแค่ 400 เข่งเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ 400 เข่ง เข่งละ 500 บาทนะคะ ชุดโปรโมชั่นลดเกินครึ่งราคานะคะ หมอนทองนนท์เข่งเบอร์ 4 ลำต้นโตนะคะ ไม้โตไม้สูง1เมตร8ขึ้นไป เข่งละ 500 บาทเองนะคะ ลูกค้าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีแค่ 400 เข่งนะคะ ลดกันให้แค่ 400 เข่งนะคะ ลูกค้า ถ้าเยอะกว่านี้มันก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม้ชุดนี้จะอยู่ที่ 1,500 บาท แต่วันนี้ ขายกันแค่ 500 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สั่งซื้อทางไลน์ได้เลย ไม้เอามาลดโปรแค่ 400 เข่งนะคะ ถ้าช้าหมดเนาะ แจ้งกันนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่ต้องการสั่งซื้อไม้ชุดนี้นะคะ ถ้า add ไลน์เข้าไปสั่งซื้อแล้วนะคะ รีบโอนเงินส่งสลิป ชื่อที่อยู่นะคะ เบอร์โทรศัพท์หรือว่า location นะคะ ให้ทางร้านเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเข้าไปสั่งซื้อแล้วแต่ ให้คิดเงินรวมเงินเรียบร้อยแบบเนี้ย ลูกค้าก็ยังไม่โอนเงินส่งที่อยู่ เราก็ยัง confirm ไม่ได้ว่าลูกค้ารับแน่นอนไหม ก็จะเสียสิทธิ์ขายคนอื่นนะคะ เพราะว่าน้องแอดมินเขาก็ต้องรับออเดอร์ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าท่านไหนที่ต้องการนะคะ ต้องการที่จะซื้อไม้ชุดนี้นะคะ ถ้าต้องการซื้อจริงๆ ซื้อให้ทันนะคะ ลูกค้าเข้าไปสั่งซื้อนะคะ โอนเงินส่งสลิปพร้อม location ได้เลยนะคะ ทางร้านก็จะจัดส่งนะคะ ถ้าสั่งแค่ไม่ถึง100 1ถึง100 เข่ง จะส่งแบบรถกระบะรั้วนะคะ แต่ถ้าสั่งแบบ เยอะกว่านี้ 100 เข่งขึ้นไปก็ส่งแบบรถ 6 ล้อนะคะ หรือรถ 10 ล้อนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ เข้าไปสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ มีจำนวน 400 เข่งเท่านั้นนะคะ หมอนทองกระโดงนะคะ เข่งเบอร์ 4 ลดโปรโมชั่น เข่งละ 500 บาทแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ โปรดีๆแบบนี้นะคะ โปรนี้มีแค่ 400 เข่งเท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจเข้าไปสั่งซื้อด่วนเลยนะคะ สั่งซื้อส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ location นะคะ โอนเงินส่งสลิป รอรับต้นไม้ รอรับคิวส่งจากน้องแอดมินได้เลยนะคะ ถ้าช้าจะไม่ทันคนอื่นนะคะ เพราะว่าเราต้องขายลูกค้าที่มารวดเร็วนะคะ ถ้า เข้าไปสั่งแล้วนิ่งนะคะ สั่งแล้วรวมเงินให้เรียบร้อยก็นิ่ง เราก็ต้องขายคนอื่นต่อเพื่อไม่เสียสิทธิ์ในการขายนะคะ เพราะว่าต้นไม้ราคาโปรพิเศษแบบนี้ถ้าลูกค้า ช้าก็จะไม่ทันคนอื่นนะคะ เราลดกันแค่ 400 เข่งเท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจสั่งซื้อก็ add ไลน์นะคะ เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปหรือว่าโทรเบอร์ตรงนะคะ สั่งซื้อจากน้องแอดมินได้เลยนะคะ เราก็จะจัดส่งทันทีนะคะ ส่งแบบตรงไปรษณีย์นะคะ รถกระบะหรือว่ารถ6ล้อรถ10ล้อจะไม่ส่งแบบกล่องนะคะ ไม้ไซส์ใหญ่นะคะ เข่งเบอร์4แล้วลำต้นโตเท่าข้อมือแบบนี้แล้วก็ไม้สูง1เมตร8ขึ้นไปส่งแบบเผ็กลงกล่องไม่ได้นะคะ เพราะเป็นไม้ใหญ่นะคะ แต่ถ้าเบอร์4ปกติที่ไม้ไม่เกินเมตรครึ่งก็ส่งกล่องได้ แต่อันนี้เม็ด8ขึ้นไปแล้วเบอร์4ใหญ่ด้วยนะคะลำต้นโตลำต้นพุ่มสูงพุ่มกว้างแบบนี้ส่งกล่องไม่ได้นะคะ ลูกค้าไม่มีใส่กล่องให้ใส่นะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ต้องการนะคะ ไม้ไซส์ใหญ่แต่ราคาไซส์เล็กนะคะ ไม้ไซส์ใหญ่เลยนะคะ แต่ราคาเท่ากับราคาไม้ไซส์เล็กเข่ง500นะคะ โตดีๆแบบนี้ไม่มีบ่อยเลยนะคะ เพราะไม้เรามีจำกัดนะคะ โปรดีๆแบบนี้นะคะ เข่งเบอร์4 1เมตร8ขึ้นไป หมอนทองนนลูกเขียวนะคะ ลูกค้าสั่งซื้อทางไลน์ได้เลย เข่งละ500 บาทนะคะ บริการส่งทั่วไทยนะคะ สั่งซื้อได้เลยอย่าช้านะคะ เดี๋ยวหมด ถ้าชุด 400 เข่งนี้หมด ชุดนี้ก็ยังมีแต่ราคาปกติก็คือ 1,500 บาทต่อ 1 เข่งเบอร์4นะคะ แต่ถ้าราคา 500 บาทก็จะเป็นเข่งเบอร์6นะคะ ไซส์อยู่ที่1เมตรกว่านะคะ ไม่เกินเมตรครึ่ง แต่ชุดนี้เมตร8เลยนะคะ ได้แค่เมตร8ขึ้นไป ได้ราคาแค่เข่งละ 500 บาท ไม้ไซส์ใหญ่แต่ราคาไซส์เล็กนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าที่สนใจต้องการปลูกหมอนทองนนนะคะ add ไลน์นะคะ แจ้งสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ ก็จะได้ราคาถูกๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมากนะคะ ชุดนี้ไม้โตด้วย แข็งแรงด้วย สมบูรณ์ด้วย ชุดนี้สวยทุกอย่างเลยนะคะ ชุดนี้สวยมากดูไม้นะคะ ดูโคนต้นนะคะเนี่ย ดูโคนต้นดูลำต้นเลยนะคะ ไม้จะสวยมากชุดนี้ดูนะคะ สวยมากเลย ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ